สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับรายการลองกันวันเดย์ดูครับผมวันนี้แบงก์ก็อยู่กับพี่เอิร์ธครับ แล้วก็เจ้าของรถครับ mission ของเรามาทำอะไรกันครับ
ก็มาใช้เงินให้น้อยที่สุดใช่ไหมเท่าที่ได้ฟังมา
ใช่เราจะพยายามใช้เงินให้น้อยที่สุดครับผมเพื่อที่จะได้เป็นผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวในโปรเจกต์นี้ <laughs> กติกานะครับก็คือเราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองวันหนึ่งคืนโดยที่เราใช้ตังค์น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จะแบ่งกันว่าวันนี้เป็นวันของแบงค์ที่แบงค์จะเลือกสามารถไปไปไหนก็ได้แล้วอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันของพี่เอิร์ธว่าพี่เอิร์ธจะไปไหนก็ก็ได้แล้วแบงค์จะเป็นคนขับรถให้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
Yes. Yes.
แบงค์จะพาไปกินโอมากาเสะ
ครับ
ครับโอเคจบ
ฮะ
จบ
ฮะ ไม่ไปกินมันอื่นไม่ได้มันกินอะไรในรายการก็แพ้ดิเองไม่อยากชนะหรือไงเนี่ย
นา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  ถึงแล้วร้านชิโรอิโอมากาเสะ
หน้าดำมาก
ขอดูสีหน้าของคนที่ รับประทานอามากาโสะ
โอมากาเสะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับ พิถีพิถันเลย
ต้องใส่ใจ
เออ คำไหนไม่อร่อยบอกได้ครับ
ใช่ข้าวเหนียวไม่อร่อยบอกได้
โอ้
โอ้ย เออ ถ้าชนแล้วมันแตกขึ้นมาทำไง
ก็เบาๆดิ
อุ้ย อือหือ
อืมอันนี้อร่อย
อะไรครับ
กะปิครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
จะโปรโมทร้านนี้ยังไงให้ดูดีอ่ะ
พร้อมนะครับ
ครับโอ้ย ยังไม่ใช่ไม่โดนตาเลย หกหกโดน
อันนี้ถ้าถ้าหล่นแล้วเชฟไม่รับผิดชอบร่วมนะครับ
จบ อุ้ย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 
อุนิที่ทานไปวันนี้นะครับก็จะเป็นอุนิสายพันธุ์มูราซากินะครับ
อืม
จากริชิริฮอกไกโด
นี่คือไม่สงสัยเลยเหรอว่าว่าทำไมถึงได้มากินโอมากาเสะ
เองยัดใต้ตังใต้ตังใต้โต๊ะใต้โต๊ะเลย
คือทางผู้ใหญ่เขาติดต่อมาพอดี ว่าแบบเอออยากอยากให้มากินร้านนี้โอเคก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับร้านชิโรอิโอมากาเสะครับจะบอกว่าถ้า ถ้าใครที่ยังไม่เคยทานโอมากาเสะแบงค์แนะนำเลยว่าร้านนี้ครับเชฟเขา friendly มากเลยครับแล้วก็น่ารักมากเช่นกันครับ
ครับเขาชอบถือมีดครับเชฟคนเนี้ย
อิ่มแล้วเนี่ยจะไปไหนต่อ
มีหน้าที่ขับรถ
รีบไปก่อนที่เขาจะให้เราล้างจานเนี่ย
โอเค สนามบาสอยู่ใกล้ๆร้านโอมากาเสะครับแล้วในโจทย์ของ mission นี้ ทั้งหมดทั้งคลิปเราต้องมี สิ่งของหรือว่าอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เขาได้กำหนดไว้ให้ ของพวกเรานั่นก็คือบาส หน้ากาก ดี ไอ วาย เราจะใส่หน้ากากเล่นด้วยแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม ครับผมส่วนกฎนะครับก็คือเราต้องชูตให้ลงสิบลูกใครได้แต้มมากที่สุดถึงสิบลูก เป็นผู้ชนะครับแล้วผู้แพ้จะต้องไปดิวกับร้านส้มตำครับ ว่าทำยังไงก็ได้ให้กินฟรี
ทำไมต้องร้านส้มตำ
ก็ผมอยากกินนะ ไป เฮ้ย ว่า คุณเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียว
จะนับสามไปเลยเฮ้ย
และตอนนี้นะครับพี่เอิร์ธก็ได้ไปสามเต็มสิบนะครับ
มา เรียบร้อยศูนย์แต้มมายิงปั๊บ เฮ้ยคุณใส่หน้ากากจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้คุณทำท่าอะไรอ่ะเฮ้ย ตอนนี้ยังศูนย์แต้มนะครับสามลูกแล้วครับตอนนี้มามามา ลูกสุดท้ายแล้วเราเป็นกำลังใจให้แบงค์กัน
มองไม่เห็น
มันก็ต้องอย่างนี้แหละ ไม่ลงแล้วครับทุกคนผมเป็นคนชนะครับผมเรา
และผู้ชนะก็คือ
เอิร์ธครับผมไปแบงค์โดนทำโทษครับเราบอกแล้วว่าเมื่อกี้ใครเป็นผู้ชนะโดนลงโทษครับไปกินข้าวกัน
สั่งเลยดิแต่ว่าตัวเองเป็นคนดิว
ได้ได้เดี๋ยวพี่จ่ายเองจริงๆพี่เป็นประธานบริษัทร้านนี้เอง
งั้นเอาเป็นข้าวเหนียวสองห่อเนาะส้มตำจานเดียวพอแล้วแบบจานเล็กๆอะไรเงี้ย เออร้านนี้ปลาร้าอร่อยมาก
ให้ทายราคา
ร้อยห้าสิบ
พี่คิดว่าเก้าสิบบาทมาละมา
หนึ่งร้อยบาท
ล้างจานได้ไหมครับ
กินฟรีแต่พี่เขาบอกว่าต้องเสิร์ฟอาหารให้
โอเคที่พูดจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกผมจะเสิร์ฟแนวไหน ครับพี่ เสิร์ฟอาหารจานแรกให้คุณลูกค้าของร้านนี้ นี่ครับ ใช่ครับขออนุญาตครับ
หมูพวกคุณได้แล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อรู้อยู่แล้วแต่เจอกัน
โอเคครับและนี่ก็เป็นที่สุดท้ายของวันแรกของแบงค์ครับเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่
ห้าง
ห้างสรรพสินค้า
เราก็อยู่กับน้องแบงค์และแฟนคลับน้องแบงค์ครับเจอโดยบังเอิญอ่า
เล่นเล่นอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะเลือกหนังสือแบบเล่มนี้เหมาะกับพี่พี่พี่ดูเป็นคนยังไงแบงค์ดูเป็นคนยังไงอะไรอย่างงี้
ผมขอเวลาแค่หนึ่งนาทีผมก็หาได้ละ
อ่าได้
ไป
ผมได้ละ
นี่อยากให้น้องเรียนภาษาอังกฤษครับ
วิธีคิดพิชิตสอบอังกฤษม.ปลายมั่นใจเต็มหนึ่ง่ร้อยเราให้ตัวเองไหม
นี เป็นไง เฮ้ยพี่สบายมาก
อ่ะอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
งู
ช่างโง่ช่างโง่
นี่ ขายดีดังปังด้วยตอกตอก
ติ๊กตอกโอโอโอ
ตอกตอกเห็นพี่ชอบไลฟ์ตอกตอกอะไรอย่างเงี้ย
มีเสื้อผ้าครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาไปเวฝากแล้ว
นะครับผม
อยู่อยู่ดีก็ฝากจะฝากจะฝากก็ฝากเลย
ผมทำรุ่น limited แน่นอนครับสามร้อยตัวเท่านั้น
อ่ะ เรามาทำอะไรที่มันเป็นสิริมงคลมงคล
นายเป็นคนที่ไหนล่ะเพื่อนนะ
และนี่นะครับพระแม่ลักษมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผมปกติแล้วเขาจะมาขอพรเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างงี้กันอืม
เรื่องความรักอ่ะ ความรัก
หาเอาเองดิ ขอแล้วใครเขาจะมาช่วย
ก็นี่ไงเขาขึ้นชื่อเรื่องความรักนะไม่รู้เหรอ
เอาเหรอ
คุณพาผมมาคุณไม่รู้เหรอว่านี่คือพระแม่ลักษมี
นึกว่าเราต้องทำตัวดีๆเราถึงจะได้เขา
ขอพรไง
ใน mission เขาบอกไว้ว่าต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อแต่ว่าพวกเราไม่ค่อยกินกันตอนกลางคืนก็เลยขโมยไข่
กินอย่างอื่นได้ อืมกดได้ดี
ฮัลโหลเจ้าหนูกินไหมอ่ะ
มื้อสุดท้ายของเรา ของวันนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูกัน ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรตอนเช้ากินโดยที่ไม่เสียตังค์ ไปเจอกันตอนนอน
เข้ามานี่ไม่หล่อพี่เลยเหรอ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย หนัก โอเคครับคุณนายครับทุกคน
เดี๋ยวผมมีกิจกรรมต่อ
โอเคบาย